Welcome to the channel สองพันยี่สิบหก Honda CR-V รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่ารอบนี้ Honda ปรับมาหอลายจุด จนทำให้ CR-V ดูโตขึ้นหรูขึ้นและตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่มากกว่าเดิม ใครที่กำลังมองหา SUV อเนกประสงค์ใช้ได้ทั้งในเมืองและเดินทางไกล คลิปนี้ดูจบตัดสินใจได้เลย ตั้งแต่แรกเห็น สองพันยี่สิบหก Honda CR-V จะรู้สึกได้ทันทีว่าดีไซน์ดูพรีเมียมและแข็งแกร่งขึ้น ตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ สไตล์สปอร์ตหรูพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบและทันสมัย กันชนหน้าดูบึกบึนขึ้นทำให้ภาพรวมของรถดูมีความเป็น SUV ตัวจริงมากกว่าเดิมด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่ยาวและกว้างขึ้นเล็กน้อย ทำให้ห้องโดยสารภายในดูโปร่งและกว้าง เสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความหรูในเวลาเดียวกัน ส่วนด้านท้ายออกแบบให้ดูเรียบแต่ทันสมัย ไฟท้ายเลดทรงยาวช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะเห็นได้ชัดว่า Honda ตั้งใจยกระดับ CR-V ให้ดูใกล้เคียงรถระดับพรีเมียมมากขึ้น วัสดุภายในดูดีขึ้นสัมผัสนุ่มมากขึ้นการออกแบบเน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่วางตำแหน่งอุปกรณ์ต่างๆ ให้ใช้งานสะดวกหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อที่ลื่นไหลหน้าปัดผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิทัล แสดงข้อมูลชัดเจนและปรับรูปแบบได้ พื้นที่ห้องโดยสารถือเป็นจุดเด่นสำคัญของ CR-V รุ่นนี้เบาะนั่งกว้างนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการเดินทางไกลเบาะหลังมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือ เหมาะกับครอบครัวหรือผู้โดยสารหลายคน และในบางรุ่นยังมาพร้อมเบาะแถวที่ สาม ทำให้สามารถใช้งานแบบเจ็ดที่นั่งได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้าง สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ง่าย ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V คาดว่าจะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริด โดยเครื่องยนต์เบนซินให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป อัตราเร่งนุ่มนวลขับขี่ง่ายเหมาะกับการใช้งานในเมืองส่วนรุ่นไฮบริดถือเป็นไฮไลท์เพราะให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน เหมาะกับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายระยะยาว ระบบช่วงล่างถูกปรับเซตใหม่ให้การขับขี่นุ่มสบายแต่ยังคงความมั่นคงเวลาใช้ความเร็วสูง การเก็บเสียงทำได้ดีขึ้นทำให้การขับขี่เงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ในเรื่องของความปลอดภัย Honda จัดเต็มตามสไตล์ด้วยระบบ Honda SENSING รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมถึงระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคันในบางรุ่นทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นทั้งในเมืองและบนทางไกล สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่า สองพันยี่สิบหก Honda CR-V จะยังคงอยู่ในช่วงที่แข่งขันได้กับคู่แข่งในตลาด SUV กลุ่มเดียวกันโดยรุ่นเริ่มต้นน่าจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย ส่วนรุ่นไฮบริดหรือรุ่นท็อปราคาจะสูงขึ้นตามอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา แต่ถ้ามองในเรื่องความคุ้มค่าทั้งด้านความอเนกประสงค์ความทนทานและมูลค่าในระยะยาว CR-V ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนไทย โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda CR-V เป็น SUV ที่พัฒนาไปอีกขั้นทั้งดีไซน์ความหรูสมรรถนะและเทคโนโลยีเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัว ใช้งานได้หลากหลายดูดี มีภาพลักษณ์และไว้ใจได้ในระยะยาว ถ้าคุณกำลังตัดสินใจเลือกรถ SUV สักคันบอกเลยว่า CR-V รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่ควรมองข้ามครับ